แรงไม่มีแดง รถไม่แรงไม่มีเอ้ย พี่กลมกลืนกับสีรถไหม
สีเดียวกันเลย
พี่ก็ว่าอยู่ไม่มีใครเห็นพี่หรอก รถไม่แดงไม่มีแรงขับกระบะคันนี้นะครับเป็นกระบะหายากนะครับมิตซูบิชินะครับ 1.5 GT นะครับปี 2021 นะครับคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับมีมานะครับไม่เยอะนะครับหายากแล้วนะครับเพราะคันนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับฉลอง 60 ปี Mitsubishi Motor in Thailand นะครับพรีเมียมมากๆคันนี้นะคือธรรมดาแล้วอ่ะหน้าตามันก็จะเหมือนตัวอื่นแหละครับแต่ว่ามันจะมีความเป็น signature บางจุดนะเดี๋ยวผมจะพาดูมีจุดไหนบ้างของเขานะสีแดงนะธรรมดาแล้วนะครับมิตซูบิชิเนี่ยไม่ได้ทำสีแดงออกมานะมันจะมีเฉพาะตัวนี้เท่านั้นนะครับรุ่น 60 ปีเท่านั้นที่มีสีแดง 60 ปีนะนี่รุ่น 60 ปีนะครับตรงล้อของเขานะจะมีนี่สลักแบบนี้ครับ Passion Red นะครับหลงไหลในสีแดงไงอันต่อไปนะครับนี่ด้านข้างของเขา จะมีคำว่านี่ 60 ปีมิตซูบิชิเดี๋ยวทุยมิตซูบิชิ Motor in Thailand นะครับก็คล้ายๆกับตัวมิตซูบิชิ ทั่วไปนะครับแต่ว่า มันแบบว่า พรีเมียมอ่ะเขาจะเขาว่าพรีเมียมไหมมันพรีเมียมกว่านะและคันนี้นะครับรถปี 2021 ไมล์เนี่ยหลักพัน คันนี้มาอยู่ที่ 8,000 กับอีก 17 กิโลเท่านั้นจ้ะ เป็นไง แถมราคาผมบอกเลยไม่แพงด้วยนะครับราคาแค่ 725,000 บาทนะราคาแบบว่าเท่าๆกับตัวธรรมดาเลยนะทางรีเจนหารถมาให้แล้วนะครับก็ดูดีมากๆนะครับพวงมาลัยอย่างสวยนะมีหน้าจอดูหนังเปิดดูหนังได้นะครับนี่เกียร์ออโต้ Tiptronic นี่แล้วก็เบาะของเขาเป็นเบาะหนังสีดำที่ผมบอกเลยว่าสภาพดีสุดๆนะมันเหมือนได้ป้ายแดงเลยคันนี้ นะแล้วยังได้ความแบบว่าพรีเมียมมีเฉพาะเรานะตามพวกโลโก้พวกแท็บต่างๆอะไรพวกนี้นะผมบอกเลยว่าคันนี้พรีเมียมมากๆนะครับ Mitsubishi Triton นะครับพรีเมียมรุ่นนะครับ60 ปีนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้หามาได้ยากนะครับนานๆจะเข้ามาทีนะครับถ้าใครสนใจก็คลิกข้อมูลตรงที่ bio นะครับติดต่อมาได้เลยครับ